ใช้น้ำมันร้อนๆราดครับ
สวัสดีครับวันนี้มีร้านเนื้อร้านอาหารอีสานเด็ดๆพร้อมเครื่องดื่มดีๆมาแนะนำนะครับร้านนี้ชื่อวัวทองเนื้อย่างตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกแขวงบางไผ่เขตบางแคจากแยกต่างระดับบางเชือกหนังมุ่งหน้ามาบางแคครับตรงมาประมาณห้ากิโลนะครับร้านจะอยู่ทางซ้ายมือป้ายสีแดงมีรูปวัวแบบนี้ร้านเนื้อย่างแน่นอนครับให้ดูบรรยากาศร้านกันก่อนเรียบๆง่ายๆสบายๆแต่ว่าช่วงค่ำจะคึกคักมากครับเพราะร้านนี้เป็นขวัญใจนักดื่มสายดื่มเครื่องดื่มถูกมากครับแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายส่วนเมนูอาหารก็เยอะเน้นเป็นเมนูอาหารอีสานแซ่บๆกินได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มส้มตำลาบก้อยน้ำตกต้มแซ่บมีหมดครับราคาไม่แพง เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ราคานี่ถือว่าเข้าถึงง่ายสุดๆครับอาหารที่นี่แนะนำให้ pairing กับน้ำองุ่นนำเข้ามีหลายตัวเลยนะครับราคาหลักร้อยแพงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน โอ้โหกินเพลินเลยนะครับเนี่ยแน่นอนว่าเป้าหมายของเราในวันนี้คือมากินเนื้อครับอาจจะไม่ได้มีสเต็กวากิว เอ โฟร์ เอ ไฟว์ นะครับแต่ว่าเนื้อที่นี่คัดคุณภาพดีที่สุดครับเริ่มกันที่เมนูเนื้อทอดสามวิครับเป็นเมนูแนะนำเลยเดี๋ยวจะมาจับเวลาเลยนะครับสามวิจริงไหมเอาเนื้อลงไปแล้วก็นับในใจครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนับในใจอีกครับหนึ่ง สอง สาม ใช้ได้แล้วครับข้างนอกแค่พอเปลี่ยนสีแต่ว่าข้างในเนี่ยยังแรอยู่ครับสีสวยมากจากนั้นก็จะมาผสมน้ำซอสครับก็จะมีน้ำตาลซีอิ๊วพริกไทยน้ำมันหอยแล้วก็ใช้น้ำมันที่ทอดเนื้อร้อนๆราดลงไปครับจากนั้นก็เทราดกลับไปบนเนื้อแบบนี้ก็เป็นการรักษาความชุ่มฉ่ำของเนื้อแล้วก็เพิ่มรสชาติให้เนื้อไปในตัวด้วยครับอันนี้คือโดนใจสุดๆแค่เมนูแรกก็น่ากินแล้วนะครับเนื้อนุ่มมากรสชาติความจุยซี่ธรรมชาติของเนื้อมันออกมาแล้วก็น้ำซอสที่เขาทำราดมาเนี่ยมันเค็มๆหวานๆแล้วก็หอมพริกไทยอันนี้คลุกข้าวกินก็อร่อยแล้วนะครับจานนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อมาเป็นเนื้อย่างแบบทั่วๆไปกันบ้างครับถ้าเราไปตามร้านอาหารอีสานเนี่ยก็จะเป็นเสือร้องไห้นะครับแต่นี่จะเป็นริบอายย่างครับไม่ต้องคิดอะไรมากเนื้อดีๆหมักนิดหน่อยด้วยซอสสูตรทางร้านแล้วก็ย่างเตาถ่านก็อร่อยแล้วนะครับนี่ย่างไปพร้อมกับลิ้นวัวเลยนะเดี๋ยวเราจะได้กินลิ้นวัวย่างกันด้วยนะครับส่วนริบอายชิ้นนี้ย่างด้วยไฟจากถ่านมันจะมีความหอมแล้วเนื้อก็จะนุ่มไม่แข็งนะครับด้วยความเป็นริบอายมันก็จะนุ่มอยู่แล้วล่ะย่างไม่นานก็สุกแล้วนะครับแต่ว่าจะสุกแบบไหนบอกพนักงานได้เลยแต่แนะนำว่าให้ติดชมพูนิดๆจะอร่อยที่สุดนะครับเวลากินก็จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าไข่แดงดองแบบนี้ก็ได้นะครับเข้ากันกับเนื้อย่างมากๆจานนี้ถูกมากเก้าสิบบาทนี่เนื้อย่างนะจริงๆต้องมีหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจานนี้แล้วก็นี่คือลิ้นวัวครับคนที่ชอบกินลิ้นย่างเนี่ยจะติดใจในความนุ่มๆหนึบๆย่างพอสุกกำลังดีที่นี่ใช้ลิ้นวัวคุณภาพไม่มีความเหนียวเลยครับกินกับน้ำจิ้มแจ่วที่ให้ความแซ่บแบบไทยอีสานผสานกับลิ้นวัวนุ่มๆแล้วก็ราคาหนึ่งร้อยบาทครับถูกอีกแล้วจานต่อมาเป็นก้อยวากิวครับจานนี้ก็จะปรุงคล้ายๆยุกเกะแบบญี่ปุ่นแต่จะมีกลิ่นอายความเป็นอีสานนะครับคำว่าก้อยเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเนื้อดิบแน่นอนแหละครับแล้วก็ทำให้สุกโดยการใช้กรดของความเปรี้ยวที่นี่ก็จะปรุงแบบก้อยอีสานทั่วไปก็จะมีน้ำปลาน้ำมะนาวพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็ใส่สมุนไพรต่างๆแล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมผักสดแล้วก็ไข่แดงครับที่บอกว่าฟิวชั่นนิดๆก็นี่แหละครับหน้าตามันจะเหมือนยำเนื้อสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีแต่ว่ารสชาติแซ่บแบบอีสานครับเมื่อกินกับไข่แดงแล้วมันก็จะเพิ่มความนัวทำให้รสชาติของก้อยเนื้อจานนี้มีความแตกต่างจากก้อยอีสานทั่วๆไปก้อยวากิวราคาหนึ่ง ร้อยสี่สิบ บาทครับต่อมาเป็นลาบเป็ดครับลาบเป็ดเป็นลาบที่ต้องคั่วให้สุกแล้วก็เสิร์ฟร้อนๆโรยหอมเจียวนะครับแล้วก็ต้องกินคู่กับข้าวเหนียวเลยนะหรือว่าจะกินเปล่าๆเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับจานนี้ราคาแปดสิบ บาทต่อมานี่เป็นหมูปลาร้าครับหมูแดดเดียวที่ร้านทำเองทอดกรอบนอกนุ่มในกินคู่กับแจ่วปลาร้าแบบบ้านๆจิ้มไปต้องเจอความเป็นพริกกระเทียมแล้วก็ปลาร้าแบบจัดเต็มครับชุดนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วก็จะมีเมนูส้มตำง่ายๆอย่างจานนี้คือตำข้าวโพดทอดหนึ่งร้อยบาทครับข้าวโพดทอดหวานกรอบเสิร์ฟพร้อมกับน้ำส้มตำไทยนะครับรสชาติหวานนำเราก็จะราดไปแล้วก็คลุกกินแบบนี้เลยแล้วก็จานนี้คือตำซั่วหมูยอกากหมูครับนี่ก็หนึ่งร้อยบาทครับใครชอบปลาร้าแนะนำจานนี้เลยนะครับแซ่บมากแล้วก็จะมียำคอหมูย่างกับอะโวคาโดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับคอหมูย่างนุ่มๆกินคู่กับอะโวคาโดที่ให้ความมันๆและความสดชื่นดีมากเลยเมนูต่อมานี่มาเป็นชุดแบบอลังการนิดนึงครับนี่คือเนื้อลายเอ็นกรอบกระทะร้อนชุดละสองร้อยสามสิบ บาทครับคุณดูเนื้อน่องกรอบเอ็นกรอบของเขาดีครับส่วนนี้มันจะมีเนื้อมีเอ็นกรอบๆเวลาเคี้ยวจะฟินมากเลยไม่ต้องรอช้าอะไรนะครับจับลงเตาได้เลยแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแซ่บสุดครับแล้วก็ชุดนี้กินได้ถึงสองคนเลยครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งแนะนำเป็นแจ่วฮ้อนเลยครับชุดละสองร้อยสามสิบ บาทเหมือนกันทีเด็ดคือน้ำซุปแจ่วฮ้อนที่นี่คือจะหอมสมุนไพรถึงเครื่องมากๆแล้วคุณดูชุดเนื้อริบอายที่เขาให้นะครับไม่ได้มาแบบเป็นจานมาแบบเป็นถาดครับชุดนี้ love มากปกติเป็นคนชอบกินแจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับจะบอกว่าน้ำซุปดีจริงครับเนื้อก็ดีแถมราคาน่ารักน่ารักเป็นร้านที่คนรักเนื้อไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับทั้งความอร่อยคุณภาพราคาปริมาณและการบริการดีสุดๆร้านวัวทองเนื้อย่างเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงไปจนถึงเที่ยงคืนครับพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ